สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์สมบูรณ์แบบนะคะ ของชุดวิชา หนึ่งสี่สี่สองหนึ่ง นะคะ การเขียนภาษาอังกฤษ สอง หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า English Writing ทู นะคะ ชุดวิชา หนึ่งสี่สี่สองหนึ่ง นะคะเป็นหนึ่งในเก้านะคะของชุดวิชาที่อยู่ในกลุ่มของชุดวิชาบังคับ หมวดวิชาเฉพาะนะคะสำหรับนักศึกษาเอกวิชาภาษาอังกฤษนะคะของในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะแขนงวิชาภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าชุดวิชานี้มีคำอธิบายชุดวิชาอย่างไรบ้างนะคะในลำดับแรกเลยนะคะ ชุดวิชานี้ก็จะมีจะมุ่งเน้นนะคะให้นักศึกษาได้มีการเขียนภาษาอังกฤษนะคะในระดับ paragraph หรือระดับย่อหน้านะคะ รวมถึงมีการเขียนในระดับที่สูงขึ้น ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นการเขียนในระดับ essay หรือ ความเรียงนะคะ รวมถึงนักศึกษาจะได้มีการฝึกฝนทักษะการเขียนเพื่อจุดประสงค์ต่างๆนะคะ รวมถึงมีการวิเคราะห์ข้อผิดพลาดในการเขียนภาษาอังกฤษของตัวเอง รวมถึงได้มีโอกาสเห็นนะคะ ทิศทางของการที่เราจะปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดในการเขียนของเราได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้ก็จะมีอยู่ สาม ข้อหลักๆด้วยกันนะคะ อย่างที่ครูได้พูดไปใน course description นะคะ ประเด็นแรกเลยสำหรับจุดประสงค์ในวิชานี้นะคะ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้แน่นอนนะคะ ความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนภาษาอังกฤษในระดับนะคะ paragraph และ essay นะคะ ย่อหน้าและความเรียง ประเด็นที่สองนะคะ จุดประสงค์หลักที่สองของเราก็คือเพื่อให้นักศึกษาได้ ฝึกฝนนะคะ รวมถึงเพิ่มพูนทักษะนะคะของการ เขียนภาษาอังกฤษนะคะ ในทั้งสองระดับเพื่อจุดประสงค์ต่างๆนะคะ แต่ ครูจะขอย้ำว่าในชุดวิชานี้เราจะเน้นนะคะใน paragraph level นะคะ หรือในระดับย่อหน้าเป็นหลักนะคะ รวมถึงนะคะ ข้อสุดท้ายจุดประสงค์สุดท้ายเลยก็คือเพื่อให้นักศึกษาได้สามารถ วิเคราะห์นะคะ สามารถ analyze นะคะ ข้อผิดพลาดหรือ write writing problems ของตัวเองนะคะ จะได้เรียนรู้ว่า เอ๊ะ เราเรามีปัญหากับการเขียนอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงได้เห็นแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงนะคะ โอเคนะคะ ตลอด สิบห้า สัปดาห์ที่เราจะอยู่ด้วยกันนะคะ นักศึกษาจะได้ มีโอกาสเรียนรู้นะคะ ผ่านมอดูลนะคะ ทั้ง สิบห้า มอดูล เดี๋ยวเราลองดูไปคร่าวๆนะคะว่าในแต่ละสัปดาห์นะคะ จะมีการเรียนรู้อย่างไรเกิดขึ้นบ้าง โอเคนะคะ ในมอดูลที่หนึ่งนะคะเราจะเปิดคลาสด้วยการเรียนรู้นะคะ หรือฝึกทำ online self assessment นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะมีโอกาสได้วิเคราะห์อย่างที่ครูบอกนะคะ ปัญหาในการเขียนของตัวเองนะคะ ในมอดูลที่สองนะคะ สัปดาห์ที่ สอง เราก็จะเริ่มเตรียมตัวนะคะ preparing to write นะคะ ให้นักศึกษาได้เตรียมตัวสำหรับการเขียนนะคะ ส่วนในมอดูลที่ สาม นะคะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ writing elements นะคะ หรือองค์ประกอบที่สำคัญนะคะของการเขียนทั้งในระดับย่อหน้าแล้วก็ในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ มอดูลที่ สี่ นะคะ หรือในสัปดาห์ที่ สี่ นะคะ ก็จะเริ่มนะคะทำ online practice นะคะ คือนักศึกษาจะได้มีโอกาสเขียนจริงแล้วนะคะ จากนั้นในมอดูลที่ ห้า นะคะ เราจะเริ่มได้รู้จักนะคะ การเขียนที่เป็นประเภทแรกของ Expository Writing หรือการเขียนในเชิงอธิบายให้ข้อมูลนะคะ โดยประเภทประเภทแรกเลยเราจะเรียกว่า definition and classification นะคะ ก็คือการให้คำนิยามนะคะ หรือการเขียนเพื่อแบ่งกลุ่มของอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในมอดูลที่ หก นะคะ ยังคงเป็น Expository Writing นะคะ แต่เราจะเน้นในเรื่องของการเขียน process นะคะ หรือขั้นตอนกระบวนการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถัดไปนะคะในมอดูลที่ที่ เจ็ด นะคะ ก็จะเริ่มรู้จักกับ comparison and contrast นะคะ การเปรียบเทียบสิ่งที่คล้ายกันและสิ่งที่ต่างกันผ่านการเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ในมอดูลที่ แปด นะคะ ยังคงเป็น um, Expository Writing นะคะ แต่เราจะเน้นนะคะในเรื่องของ cause and effect นะคะ คืออเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนสาเหตุแบบนี้นำไปสู่ผลอย่างไรนะคะ ในมอดูลที่ เก้า ก็จะเป็นโอกาสที่นักศึกษาจะได้ฝึกเขียนนะคะใน online practice ครั้งที่ สอง นะคะ และในมอดูลที่ สิบ นะคะ จะเป็นเรื่องของ Narrative Writing หรือการเขียนในเชิงพรรณนานะคะในสัปดาห์ถัดไปนะคะ มอดูลที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็น Descriptive Writing หรือการเขียนอธิบายนะคะ และจะค่อยๆก้าวไปในอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้นในมอดูลที่ สิบสอง นะคะ เป็นเรื่องของ Argumentative Writing นะคะ คือการวิเคราะห์หาเหตุผลนะคะเพื่อ support นะคะเขาเรียกว่า standing point หรือจุดยืนของผู้เขียนนะคะ ในมอดูลที่ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็น online practice ครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นการเขียนที่เป็นระดับใหญ่ขึ้นมาก็คือ essay นะคะ และในโมดูลที่ สิบสี่ นะคะ ก็จะเข้าสู่การเขียนในระดับความเรียงอย่างเป็นทางการนะคะ และใน week สุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายโมดูลที่ สิบห้า นักศึกษาจะได้มีโอกาสทำ online self assessment อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อดูว่าเรามี progress หรือมีความก้าวหน้าในการเขียนอย่างไรบ้างตลอด หนึ่ง semester นะคะโอเคนะคะสำหรับวิธีการศึกษานะคะ ที่จะเกิดขึ้นในชุดวิชานี้ก็คืออย่างที่ครูบอกไปนะคะ จะเป็นรูปแบบของการเรียนการสอนนะคะ ในรูปแบบออนไลน์สมบูรณ์แบบนะคะ นักศึกษาจะได้รับการศึกษาในสภาพแวดล้อมที่มหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมให้ในรูปแบบออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารประกอบการสอน คลิปวิดีโอต่างๆนะคะ รวมถึงกิจกรรมการเรียนการสอนใน สิบห้า โมดูล สิบห้า สัปดาห์นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ learning outcome หรือผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะ นักศึกษาจะได้มีโอกาสทำแบบประเมินนะคะ ทั้งก่อนนะคะและหลังนะคะ มีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ แหล่งทรัพยากรการเรียนรู้นะคะ learning resources ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งการเรียนรู้จากข้างนอกมหาวิทยาลัยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมนะคะ ซึ่งจะเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์นะคะ ผ่านออนไลน์ practice ของเรานะคะ จะมีเว็บบอร์ดนะคะ หรือกระดานที่ใช้เอ่อเอาไว้คุยกันนะคะ ถามตอบนะคะ เมื่อมีประเด็นอะไรที่นักศึกษาอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ รวมถึงแบบประเมินการเรียนหลังหลังจากการเรียนแล้วหรือ post test นะคะ ส่วนการเก็บคะแนนในชุดวิชานี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นกิจกรรมประจำชุดวิชาชุดวิชานะคะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นอกจากนั้นสุดท้ายเลยก็เป็นการสอบ Final นะคะ ซึ่งจะมีค่าคะแนนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ในท้ายนี้นะคะ ครูหวังว่านักศึกษาทุกท่านนะคะ จะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ในชุดวิชา หนึ่งสี่สี่สองหนึ่ง นะคะ หรือการเขียนภาษาอังกฤษ สอง ในรูปแบบออนไลน์สมบูรณ์แบบได้แบบอย่างน่าประทับใจนะคะนักศึกษาจะสามารถเข้าถึงนะคะ ข้อมูลต่างๆได้อย่างง่ายดายผ่านระบบ e-learning ของมหาลัยนะคะ ของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจะอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาและแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยนะคะ และสำคัญจริงๆสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษที่ครูอยากจะฝากไว้ในท้ายของของวันนี้นะคะ ขอให้นักศึกษา จำประโยคสั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรเป็นความลับที่ซับซ้อนเลยในการประสบความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษ ขอให้ทุกคนรู้ว่า practice makes perfect นะคะ การฝึกฝนจะทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบในการเรียนรู้ภาษานะคะครูครูอยากจะฝากไว้นิดนึง แล้วก็ทุกคนจะจะต้อง keep in mind นะคะว่าภาษาอังกฤษคือวิชาที่เป็นทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น language skills นะคะ ใดๆก็ตามฟังพูดอ่านเขียนนะคะ สิ่งเหล่านี้เมื่อมันเป็นทักษะเราฝึกฝน เราทำซ้ำๆนะคะ เราจะไม่มีทางลืมเลยนะคะ และเมื่อเราทำซ้ำๆนะคะ ทักษะเหล่านั้นจะกลายไปเป็น automatic นะคะ คือมันจะทำได้อย่างอัตโนมัติเลย และเมื่อได้ทักษะเหล่านี้แล้วนะคะ นักศึกษาจะไม่มีวันลืมเหมือนการว่ายน้ำหรือขี่จักรยาน เพราะฉะนั้นครูคุณเน้นว่าอยากจะเขียนเขียนได้ดีในภาษาอังกฤษก็ต้องฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ และการเขียนได้ดีก็คือการอ่านที่เยอะด้วยนะคะ ส่วนในประเด็นสุดท้ายเลยนะคะ ครูก็อยากจะฝากข้อคิดไว้อีกนิดนึงว่าเวลาเรียนภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยความจำเป็นนะคะ ในการที่ผู้เรียนจะต้องเปิดรับข้อมูลทางภาษาในปริมาณมาก ครูใช้คำว่าในปริมาณมากนะคะ และอย่างต่อเนื่องมีความสำคัญมากๆ อาจจะเห็นในหน้าจอนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า massive massive นี่คืออะไรที่แบบเยอะมากๆ ใหญ่มากๆ และต้อง continuous ด้วยคือต่อเนื่อง exposure ก็คือการเอ่อเอาตัวเองเข้าไปสู่ตัวภาษานะคะ กับ language input เพราะฉะนั้นยิ่งใช้เยอะใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยผลักดันให้พวกเรานะคะ เกิดความสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษในประเทศไทยนะคะในโดยเฉพาะในภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศขอให้นักศึกษาทุกท่านโชคดีนะคะ และมีความสุขกับการเรียนในชุดวิชา หนึ่งสี่สี่สองหนึ่ง การเขียนภาษาอังกฤษ สอง ค่ะ ขอบคุณนะคะ